เรื่อง ถนนสายเงียบ กลางดึกของคืนวันศุกร์ ถนนสายเอเชียทอดยาวออกไปไกลสุดสายตา ไร้รถสวนมาแม้แต่คันเดียว เมธา หนุ่มวัยสามสิบ ขับรถเก๋งสีดำเพียงลำพัง ไฟหน้ารถกรีดลงบนผิวถนนราวกับจะฝืนทะลุความมืดที่หนาแน่นเหมือนหมึก เขากำลังเดินทางกลับจากงานเลี้ยงรุ่นที่จังหวัดลพบุรี ตั้งใจขับตรงยาวกลับที่กรุงเทพให้ถึงก่อนตีสาม เสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอ แต่ความเงียบรอบข้างกลับกดทับจนทำให้หัวใจเขาเต้นแรงกว่าปกติ นาฬิกาบนหน้าปัดบอกเวลา เที่ยงคืนสี่สิบเจ็ด บนสองข้างทางมีเพียงเงาต้นไม้และทุ่งร้าง ไฟถนนบางดวงกระพริบ ราวกับจะดับสนิท เมธาเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศคืนนี้ แปลกกว่าปกติ เขาขับเส้นนี้หลายครั้ง แต่ไม่เคยรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมองอยู่จากความมืด เมื่อขับผ่านช่วงโค้งหนึ่ง เขาเห็นร่างของผู้หญิงสาวในชุดเดรสสีขาว ยืนโบกรถอยู่ริมถนน เธอผมยาวปกหน้าครึ่งหนึ่ง ร่างกายเหมือนสั่นเล็กน้อยเพราะลมเย็น เมธาลดความเร็วลงโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นคนที่รถเสีย เขาคิด แต่พอไฟหน้ารถส่องถึงใบหน้า เขากลับชะงัก ใบหน้านั้นซีดราวกระดาษ ตาโตจ้องมาที่เขาไม่กระพริบ หัวใจเขากระหน่ำ เมธาเร่งเครื่องขับผ่านไปไม่กลับมามองกระจกหลัง แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เขารู้สึกว่าเงาบางอย่าง สะท้อนอยู่ในกระจกหลัง เหมือนเธอกำลังนั่งอยู่ที่เบาะหลัง เขาสูดลมหายใจลึก กลืนน้ำลายหันกลับไปมอง ไม่มีใคร เขาพยายามหัวเราะกับตัวเอง หลอนไปเอง ประมาณตีหนึ่ง เขาเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้า แสงไฟในปั๊มกระพริบอ่อนๆ เมธาตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป เพื่อซื้อกาแฟกระป๋องให้ตาสว่าง ปั๊มดูเหมือนเปิด แต่พอจอด เขากลับพบว่าเงียบสนิท ไม่มีเสียงคน ไม่มีรถคันอื่น ร้านสะดวกซื้อด้านในมืด มีเพียงแสงไฟสีส้มจากมุมหนึ่งส่องออกมา เขาเดินเข้าไปมองเห็นตู้แช่ ที่ยังมีไฟและมีเครื่องดื่มวางอยู่ แต่ไม่มีแคชเชียร์ เมธาหยิบกาแฟกระป๋องขึ้นมา กะว่าจะวางเงินบนเคาน์เตอร์ แต่ก่อนจะทำ เขาได้ยินเสียง อย่าลืมหยิบของให้ครบสิ เสียงนั้นดังมาจากด้านหลังชั้นวาง เขาหันไป ไม่มีใคร มีเพียงเงาสะท้อนในกระจกฝ้า ที่ยืนมองเขาอยู่ แต่ร่างในกระจกกลับไม่ขยับตาม เขารีบวางกาแฟแล้ววิ่งออกจากร้านกลับขึ้นรถทันที แต่ตอนที่บิดกุญแจสตาร์ท เขาเห็นในกระจกข้างว่า ประตูร้านสะดวกซื้อ ค่อยๆปิดลงช้าๆ ด้วยแรงที่มองไม่เห็น เมธาเร่งเครื่องออกจากปั๊มใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุ เขาพยายามมองหาป้ายบอกทางเข้าสู่กรุงเทพ แต่ขับไปได้ราว ยี่สิบ นาที เขากลับเจอปั๊มน้ำมันเดิมอีกครั้ง เขามั่นใจว่า ขับตรงมาตลอด ไม่มีเลี้ยวกลับ ความรู้สึกเหมือนติดอยู่ในเขาวงกตถนน เริ่มกัดกินความคิด เขาขับผ่านไปโดยไม่หยุด ในคราวนี้ ในสายตาเห็นหญิงชุดขาวคนนั้น ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ในร้านสะดวกซื้อ และครั้งนี้ เธอเงยหน้ามองตรงมาที่เขา เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอย่างกระทันหัน เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอ เป็นหมายเลขไม่ทราบ เมธาลังเลก่อนจะรับ กลับมาส่งฉันด้วย เสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆ แต่อยู่ใกล้หูราวกับนั่งอยู่ข้างๆ เขาขว้างโทรศัพท์ลงพื้นรถ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในหูเขา แม้ไม่มีมือถืออยู่ใกล้ เขารู้ตัวแล้วว่าหนีไม่ได้ สิ่งที่ตามเขามาอยู่บนรถแล้ว ในที่สุด ถนนข้างหน้าก็สิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงลานกว้างที่มีเสาไฟต้นเดียวส่องสว่าง ไม่มีบ้าน ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่เสียงลม เมธาจอดรถ หัวใจเต้นแรง พยายามหันกลับไป แต่ข้างหลังกลับไม่มีถนน เหลือเพียงทุ่งร้างมืดสนิท ในเงาแสงไฟเสาเดียว เขามองเห็นหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ไม่ไกล คราวนี้ผมเธอถูกปัดออกจากหน้า เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ยาวกว่าปกติ ดวงตากลวงโบ ขอบคุณที่มาส่ง เธอพูดก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง รุ่งเช้า ตำรวจพบรถเก๋งสีดำจอดอยู่ริมถนนสายเอเชีย ประตูเปิดทิ้งไว้ บนเบาะคนขับไม่มีใคร มีเพียงกาแฟกระป๋องที่วางอยู่ และคราบโคลนรูปฝ่าเท้าผู้หญิงเต็มไปหมด